ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เมาส์สนั่นมะตูมจบอักษรศิลปากรรุ่นไหนไม่มีใครรู้จัก ถูกจับตามองเป็นพิเศษจริงๆค่ะสำหรับพิธีกรอารมณ์ดีอย่างดีเจมะตูม ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด ซึ่งนับจากวันที่พบว่าเจ้าตัวติดเชื้อก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อที่เชื่อมโยงกันเป็นจำนวนมาก จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กระหน่ำออนไลน์ พร้อมทั้งมีการขุดเรื่องราวต่างๆ ออกมาพูดกัน หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือประเด็นที่สงสัยว่าจริงๆแล้ว เจ้าตัวนั้นจบอักษรศิลปากรจริงหรือไม่ โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ว่ามะตูม จบอักษรศิลปากรรุ่นไหนหรอคะ ลองถามหลายคนก็ไม่มีใครรู้จักเลยใน อาร์ อี จี ก็ไม่มีชื่อขึ้น แฮชแท็ก ดีเจมะตูม ซึ่งงานนี้ทำเอาโลกออนไลน์ต่างหยิบยกประเด็นข้อสงสัยนี้ ขึ้นมาถามกันหาข้อมูลกันจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะ